ช่วงนี้พบกับนางเอกสาวน้ำเพชรแห่งวงหมอลำหมายเลขหนึ่งปฐมบันเทิงศิลป์และวันนี้เธอจะนำโชว์อะไรมาให้เราได้สะออนกันต้องไปชมกันแล้วล่ะครับ
สวัสดีอาจารย์ทั้ง3ท่านแล้วก็พี่น้องสุขุสุคนนะคะ นามเพชรจันจาปฐมบันเทิงศิลป์ค่ะ
โอ้ปฐมบันเทิงศิลป์มาแล้ว
วันนี้ก็มาฝากผลงานเพลงนะคะบ่ฮักกันไปสาแล้วก็ก่อนล่ำนะคะเกี่ยวกับ เป็นล่ำเรื่องเก่าๆของปฐมบันเทิงศิลป์นะคะเป็นในช่วงหนึ่งของลีลาวดีนะคะเรวตะนะคะ
จ้ะในวงนี่เล่นเป็นตัวอะไรครับ
เป็นกุมารค่ะ
เป็นกุมาร
บางที่ก็สลับสับเปลี่ยนกันนะคะก็
กุมารนี่ในวงมีหลายตัวแม่นบ่ครับ
มีค่ะ
อ๋อสลับกันเล่นบางมื้อบางมื้อไปอ๋อ
ค่ะ ถ้ามีการขาดหรือว่ามีการเจ็บป่วยก็คือสลับสับเปลี่ยนกันไประหว่างนางเอกกับกุมารจังซี่ค่ะ
ครับอยู่กับปฐมมาจักปีแล้วครับ
รอบใหม่นี่5 ปีค่ะ
อ๋อเป็น
ค่ะ
เคยอยู่มาก่อนแล้วแม่นบ่ครับ
เคยอยู่มาก่อนตั้งแต่อายุ15 ปีค่ะ
โอ้
15 ปีแล้วก็ออกไปเรียนลำซิ่ง แล้วก็กลับเข้ามาใหม่ตอน5 ปีที่แล้วอะค่ะ
พอไปเป็นลำซิ่งแล้วคือได้เซาลำซิ่งครับ <chuckles> ขอโทษที
<laughs> บ่ค่อยมีเจ้าภาพค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ลำเรื่องต่อกลอนกับลำซิ่งนี่ เวลาเราไปเฮ็ดงานมันต่างกันหลายบ่ครับ
ต่างค่ะ
ลำซิ่งเป็นจั่งใดครับ <chuckles>
ลำซิ่งสีหาวค่ะ
อ๋ออ๋อหมายถึงว่าการลักษณะของการทำงาน
ค่ะ ก็จะเป็นก็จะอีกในรูปแบบหนึ่งแต่ว่าความเมื่อยสิบ่สู้ลำเรื่องต่อก่อน
อยู่ อ๋อลำ
ค่ะถ้าลำซิ่งก็สิเล่นแค่บ่เกินตีสองค่ะ3 ทุ่มฮอดตีสองแต่ว่าถ้าลำเรื่องต่อก่อนก็จะเล่นสอดแจ้งค่ะ
อ๋อ มื้อนี้มีกลอนลำสั้นๆมาฝากเรานำแม่นบ่ครับ
ฝากค่ะแต่ว่าก่อนนี้สิเกี่ยวกับเรื่อง ลีลาวดีเรวตะค่ะแต่ตอนนี้อยากได้เรวตะมื้อนี้มาตามหาเรวตะในสตูดิโอ
อ๋อ เอาเบิ่งเลยเบิ่งเลย
รอที่สุดก็มีพี่อีทนะคะ
ผู้เดียว <laughs> อีกแล้วบ่ <laughs> โอ้
<laughs> เจ้าชายนิรนาถครับเชิญครับ
เอาอีกแล้วบ่ครับนิรนาถ
ครับผม ครับ
มื้อนี้ให้เป็นพระเอกค่ะ
ผมต้อง
มันเป็น
บ่ให้เป็นพ่อค่ะ
อาจต้องเล่นอิหยังบ่ครับ
คนละเมืองครับคนละเมือง
ในเรื่องนี้นะคะในตอนนี้จะเป็นช่วงที่ว่า เรวตะออกบวช
ครับ
รู้ว่าลีลาวดีสิแต่งงาน
อา
กับเศรษฐีก็เลยหนีไปบวชค่ะแล้วลีลาวดีก็เลยตามไปง้อเรวตะให้กลับขึ้นมาอยู่นำแต่ว่าเรวตะก็บ่ยอมกลับเพราะว่าเรวตะอยู่ในคาบผ้าเหลืองแล้ว
มาจักหน่อยมา
<chuckles>
เรวตานี่มีเมียบ่
เรวตาบ่ทันได้มีเมียค่ะ
อ๋
เรวตาตอนนี้เป็นพระค่ะ
อ
พี่เรวัต
ว่าจังไดโยม
พี่เรวัต พี่เรวัตหนีจากลีลาวดีแบบนี้เดี๋ยวจังไดพี่
อย่ามาไกลหลวงพี่
น่า
หลวงพี่บ่คือเก่าแล้ว
พี่เรวัต แม่นพี่เรวัต สิไปอยู่ไส
อยู่น้ำผาดน้ำเจ้าคือมายืนจังซี่
พี่เรวัต แม่นพี่เรวัตสิอยู่ในขาผ้าเหลือง ลีลาวดีก็ยังสิคล้องทา ยังสิหักพี่เรวัต อยู่คือเขาพี่เรวัต กลับมาหาลีลาวดีนะพี่
โยมเอ้ย ตัดใจจากหลวงพี่ซะเถอะ
ฮะ
เหมือนคือเลย
หลวงพี่ตัดขาดจากโลกภายนอกแล้ว เรื่องความหัก หลวงพี่ถิ่มไปเบิดแล้ว
พี่เรวัต น้องนี่มักแต่อายหลายคากดอกอีหลี สามลีลาวดีนะ เมื่อเกลวตานั้น ใกล้สวรรค์สันฝากโอ อาสาปีนไป ขอให้ได้คู่อายใจน้องบ่วันกู หัวใจทางสีหง ของนาง
มาไกลแท้น้อ โอ้ยศีลสิขาดเด้โยมเอ้ย โอ้ยเนาะ
ของนางมอบให้พี่ พี่เลวัตกลับมาหาลีลาวดีนะพี่นะ ตาจนชั่วที่
ตัดขาด โอ้ยไก่เขาไก่เขาแต่น้อเนาะ สึกซะบ่ เอาสวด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 
ขอบคุณค่ะ
โอ้ย
ตก
มาที่นี่ สิร้องเพลงให้เราฟังเนาะ
ค่ะฝากหนึ่งผลงานเพลง
เป็นกลอนลำบ่ครับ
เป็นเพลงค่ะ
เป็นเพลงเนาะ
ค่ะ
ชื่อว่าเพลง
บ่ฮักกะไปสาค่ะ
เชิญเลยครับผม
สิบ่ดึงรั้งอายเอาไว้ หากว่าอายสิไปนำเขา แม่น้ำตาสิไหลพังยาว ให้อายกับเขาฮักกันโลดสา หูตัวดีน้องนี่หมดความหมายเฮ็ดดีสำใดอายก็บ่ ซาเมื่อนี้วันนี้อายสิจากลาก็บ่เป็นหยัง ยอมรับ ว่าน้องเสียใจ ก็สิบอกขวางทางหักของอายกับเขา คันอายบ่ฮักก็ไปนำเขาสาเรื่องที่ผ่านมาสิคิดว่าฝันไป ก็แค่อกหักมันบ่พอตายเจ็บปวดสำใดน้องสิยอมรับเอา ให้อายกับเขาพากันขึ้นสวรรค์ บ่ต้องสงสารน้องมันแค่ของเก่า ไปซะอายไปหักกับเขา น้องมันแค่แฟนเก่าที่อายเศร้า หัก สิบ่โทษโกรธอายดอกนา หากอายสิลาสิทิมน้องไป แม้ต้องเสียใจ ก็ให้อายไปหาเขา สะเด้ออาย ขอเสียงคนโสดหน่อยค่ะ ยอมรับ ว่าน้องเสียใจ ก็สิบอกขวางทางหักของอายกับเขา คันอายบ่ฮักก็ไปนำเขาสาเรื่องที่ผ่านมาสิคิดว่าฝันไป ก็แค่อกหักมันบ่พอตายเจ็บปวดสำใดน้องสิยอมรับเอาให้อายกับเขาพากันขึ้นสวรรค์ บ่ต้องสงสารน้องมันแค่ของเก่า ไปซะอายไปหักกับเขา น้องมันแค่แฟนเก่าที่อายเศร้า หัก คันอายบ่ฮักก็ไปน้ำเขาสา เรื่องที่ผ่านมาสิคิดว่าฝันไป ก็แค่อกหักมันบ่พอตายเจ็บปวดสำใดน้องสิยอมรับเอา ให้อายกับเขาพากันขึ้นสวรรค์บ่ต้องสงสารน้องมันแค่ของเก่าไปซะอายไปหักกับเขา น้องมันแค่แฟนเก่าที่อายเศร้าหัก ไปซะอายไปหักกับเขา น้องมันแค่แฟนเก่า ที่อายบอกแค่
เชิญคุณครูครับ
<laughs> เด่นที่สุดก็คือศิลป์การแสดงนะครูว่าคือทำให้การร้องเป็นเรื่องรองไปเลย มันเห็นศิลป์การแสดงของคนอีสานคนหนึ่งที่ประกอบอาชีพเป็นหมอลำมืออาชีพจริงๆไม่ว่าจะเป็นตอน ร้องในนามลีลาวดี ก็ได้เห็นว่าการเข้าถึงท่วงทำนองแบบลำเดินขอนแก่น ทีนี้พอมาร้องเพลงก็เปลี่ยนโหมดได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็อย่างที่หนูบอกว่าพื้นฐานของการลำซิ่งมันก็ช่วยเราได้เยอะเหมือนกัน เพราะเพลงที่ร้องเนี่ย มันต้องใช้พลังสูงมาก น้ำเพชรลำก็ลำสุดแต่พอมาร้องเพลงซึ่งเป็นเพลงร่วมสมัยก็ทำได้ดีลูก ชื่นชม
ขอบคุณค่ะ
แต่ทั้งสององค์ประกอบที่ว่าเนี่ย มันยังเป็นรองศิลป์การแสดงที่มีอยู่ในตัวหนู สมแล้วที่ถูกคัดเลือกให้เป็นหนึ่งในประถมบันเทิงศิลป์ครับชื่นชมครับ
คุณแม่ครับ
ค่ะ น้องน้ำเพชรนี่เสียงดีนะคะ แล้วก็เมื่อกี้นี้ที่โชว์กับพี่อีทเนี่ย ก็ทำให้เห็นแล้วว่า เข้าถึงบทบาทนะคะ ก็ขอชื่นชม ในการแสดงด้วย ถือว่าปฐมบันเทิงศิลป์เนี่ยก็ยังมีเพชรเม็ดงาม คือน้องน้ำเพชรเนี่ย ที่จะ นำสิ่งดีๆให้กับแฟนหมอลำเนาะ คนที่มาชมมาฟังอยู่ตลอด ก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องน้ำเพชรนะคะ ให้เป็น พลังรักพลังใจของ แฟนๆหมอลำที่ติดตามปฐมบันเทิงศิลป์ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ผมว่านี่คือ สุดยอดของหมอลำอีกคนหนึ่งบนเส้นทางที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้เป็นหมอลำตั้งแต่อายุ15ร้องหมอลำได้หลายประเภทใช่ไหมลำเรื่องต่อกรเสร็จก็จะมาเป็นหมอลำซิ่งอีกกลับมาเป็นหมอลำเรื่องอีก คือผู้หญิงแกร่งหรือว่าเป็นผู้หญิงสตรองแล้วก็เป็นคนที่บอกว่าถ้ากรีดเลือดออกมาเนี่ยผมว่าคงจะมีหมอลำเต็มไปหมดเลยแน่นอน อันนี้คือคนที่รักบนเส้นทางสายนี้จริงๆนะครับถ้าไม่รักจริงอยู่บนเส้นทางนี้ ไม่ถึงขนาดนี้เลยนะครับ นอกจากการลำที่เพราะร้องที่เพราะแล้วการแสดงบนเวทีเราสามารถสัมผัสได้ถึงอารมณ์ที่ส่งมา เหมือนมีสวิตช์กดให้เศร้าก็เศร้าโศกก็โศกเข้าถึงอารมณ์ได้ถึงแก่นจริงๆเพราะว่านี่คือนักแสดงตัวจริงหมอลำตัวจริงขอบคุณมากๆครับวันนี้ที่มาเวทีหมอลำของเรานะครับขอเสียงปรบมือให้น้ำเพชรนะครับผู้ชมครับ
ขอบคุณค่ะ ก็ อยากฝากผลงานเพลงนี้นะคะ มาขอยอดไลค์ <laughs> มาขอยอดวิว มาขอสื่อขอเสียงจากเวที ไมค์ทองคำแห่งนี้ และดีใจนะคะ ดีใจได้อาจารย์ทุกท่าน ทั้ง3ท่าน ได้พี่น้องแฟนคลับแฟนเพลง นะคะ มาซอยเชียร์ซอยสนับสนุน ขอกราบขอบคุณนะคะ ขอกราบขอบคุณทุกท่านนะคะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณนางเอกสาวน้ำเพชรแห่งวงหมอลำหมายเลขหนึ่งปฐมบันเทิงศิลป์ที่มาร่วมสืบสานและส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้านอีสานร่วมกับทางรายการยังไงก็ขอให้ประสบความสำเร็จและมีแฟนคลับติดตามตลอดไปเลยนะครับ
ปัจจุบันเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนอยู่ ที่อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
เป็นถึงท่านผอ.เป็นถึงข้าราชการมาร้องเพลงลง YouTube จังซี่ นักเรียนชาวบ้านเพิ่นว่าเฮาเป็นถึงผอ.จะมาร้องเพลงแบบนี้บ่ครับ